แป๊บนึง ชะนีสามแปดหมอนสี่โลสี่ป้า อันนี้ชะนีไข่นะลูกค้าชะนีไข่โลละร้อย
ครับ
ค่ะอันนี้ชะนีไข่โลละร้อย
ดูลูกค้าครับบรรยากาศลูกค้า เพียบ
ชะนีไข่ จดแล้วใช่ไหมที่สามโลแปดใช่ไหม หมอนสามแปด สามแปดหมอนสี่โล ได้จ้า มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ อ๋อพี่เขาไปฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ ไม่ผิดหวังที่รอข้ามวันข้ามคืนเนาะ เท่าไหร่นะคะ
แกะรวมไปไหมครับ สี่สิบเจ็ดแกะรวมไปไหมสี่สิบเจ็ด
แยกแยกลูกค่ะค่ะค่ะ
สามลูกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออลืมว่าอันนี้จะหมดไหม หน้าไหน ฮะ หน้าที่เนี่ยเลย เอาเลยนี่แล้วเราปากกาเอาเอานี่พอไปกัน ลุง ลุง ลาออกงานลางานออกจากงานถ้ามากายเรียน
ทำงานก่อนทำงานก่อน สามโลสี่
เออเดี๋ยวช่วยอาทิตย์นึงน่ะเปิดไปเลยเที่ยง ให้อาทิตย์นึงเลยพอใจไหมโอ้โหน่าเรียนเรียน ไม่พอใจหรอกคน คนไม่พอใจหรอกคนน่ะ
ให้แปดวัน ให้แปดวันเลย อยู่ในถังนั่นแหละ
อืม
ข้างในนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจดให้ครับ
ร้อน
ได้ไงได้ไง
คิวที่สี่สิบเอ็ดสองลูกเหรอคะ เอ้า มาด้วยกันเหรอ
ก็ต่อ
เหรอ นี่หกโลเจ็ดบ้านกดดิ เจ็ดโล
นี่ครับดูลีลาการปอกของแม่ค้าครับ ใหญ่มาก
มาทางเดียวกันเหรอคะ ตรงกันนะเนาะมาด้วยกัน
ดูลีลาการปอกขั้นเทพครับ
หกพันสามร้อยห้าสิบแปดบาท
คิดทีละลูกครับพ่อค้า
สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ไปกินเร็ว
จ่าย
นี่ครับ
ได้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วลูกค้าก็จ่ายรวมเนาะ
พ่อค้ามือใหม่ยังงงอยู่
ครับครับ
เขียนราคาว่าพ่อ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดบาทครับ
ถ้ามาคนเดียว เอาเหรอ มาตั้งนานทำไมไม่เห็นเครื่องคิดเลขอะ
หกร้อย หกร้อยสี่สิบสองบาท
โอ้โหภูอย่างสวยอ่ะ
ให้ทางบ้านดูบ้าง ยั่ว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 
รอรอคิวครับลูกค้า
ทำไม เจ็บแล้วไปไหมเนี่ย
โอ้แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ทะลุเลยมันอ่ะ กระโปรงหมดเลย
safety ไงไม่ใส่มา มาทางนี้มาทางนี้
ให้วางก่อนแม่ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยสิบแปดบาทค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ใช่ครับบัตรคิวครับ
คิวที่เท่าไหร่ สี่สิบแปดครับ
พี่ก็หกแปด
สี่สิบแปดแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ ครบ ยังไม่หมดนะครับเนี่ยลูกค้ายังคิวที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแล้วเนี่ย
อ่ะพี่ไปอยู่มุมไหนมา นี่ไงโหสวยๆมากเลยเมื่อกี้
ผมได้แล้วผมเอาไปเก็บแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ
ครับ เอาไปเก็บแล้วเอามาใหม่ครับกลับมาใหม่
เท่าไหร่นะ สี่สิบแปดสี่สิบแปด สี่สิบเก้าครับ ป๋าขอน้ำกินหน่อย
ไปแล้ว
ไม่สั่งน้ำให้ลูกค้าบ้างเนาะลูกค้าสี่สิบสี่
ร้านค้าก็อยู่ไกลเหลือเกิน
สี่สิบสี่อยู่ไหนเอ่ย
ยังค่ะ
ของพี่เนาะหกโลนะคะ ลูกหนึ่งลูกเนาะจ้ะ
ว่าไหม
แกะไปเลยนะคะ
นี่อีกบาท
ขอบคุณค่ะ
คือเราแบงค์ยี่สิบมา
ลุงกิโลเลยอีกอันนึงไปไหนอะเดี๋ยวก่อนนะ
ลูกค้าเพียบครับ
กินน้ำก่อนนะแป๊บนึงไม่มีใครโอกาสหรอก
กิโลอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆชั่ง
ไว้น่าเรือไม่ได้เรือไว้ตรงไหน
เที่ยงค่ะ
ทำกินนะ ขอกินน้ำก่อน ร้อนมาก กิโล แป๊บเดียวห้าสิบละเริ่มห้าสิบละ จริงๆไม่มาคิดถึงจะไปถ่าย
สามโลสี่
สี่สิบสี่สี่สิบห้าแล้วมั้ง
เออเริ่มสองสองคนแล้วห้าสิบแล้วแป๊บเดียว
อ๋อค่ะพี่ได้คิวที่เท่าไหร่ จ้ะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวถึงเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเลือกให้เนาะ
ถึงคิวไหนแล้วคะ
จ้าจ้ะ
สี่สิบสี่ครับ
ร้อนขา
วางได้ค่ะพี่วางก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
คิวอะไรนะพี่
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะยัง
สี่สิบสี่
ไม่เดี๋ยวเราพอใกล้ๆเราปุ๊บเราเดินไปเลือกได้
นั่งโทรศัพท์ปะ
เลือกกับเลือกกับลุงเสื้อสีชมพู
อืม
ไม่เดี๋ยวรอก่อนนะรอใกล้ๆก่อน รอใกล้ก็เดินไป
นะ
หมอนไอเนี่ยชะนีเขาว่าก็สวยนะเหมือนหมอนทองอะไร กัน ก็กะไว้งั้นกะว่าจะหมอนสักสักโลสักสี่โลแล้วสองสามคนสี่โลแล้วก็หมอนเออแล้วก็ชะนีโลก็มันไม่มีตับเอานี้ มันไม่มีตับแบบนี้เลยแล้วก็ชะนีสักโลกว่าๆสองโลมีพอมีอยู่ เออจะเอาลองไปดูเพราะเราไม่เคยกินชะนี แล้วก็ลอง แต่ตอนนี้ร้อนมากร้อนขาด้วย กี่โมงแล้ววะ อ๋อไม่ต้องไปบางแสนแล้วใช่ไหม
ของพี่เหรอ สามโลครึ่งได้เนาะ
เท่าไหร่นะมันเท่าไหร่นะ ก็สมราคาไง ก็สองร้อยกว่าบาท
อืมสองร้อยกว่าบาทสองโลก็สามร้อย
ก็นี่มันสองสองโลกว่าเองอะ
สองโลสามโล
สองโลสองโลกว่า
สามโลก็สามร้อยสี่ร้อย
ค่ะ
โลปูก็สี่
สามโลครึ่ง
สามโลก็ สามร้อย สี่ร้อย จะได้สาม
แต่ว่าปูมันหนาปูว่า ถ้าเจ็ดแปดโลต้องดีมากเลยคิดได้
แต่วันยี่สิบแรกมาสองพันหมดแล้วเหรอ แจกไปก่อนนะ สี่สิบห้าแกอยู่สี่สิบห้า อะไร อะไรเอาไว้นั่นก่อนไว้นั่นก่อน ไปหามาพี่ก็ลูกมันไปสุกพอดี
บางคนสองพันสามพัน
กิโลไปไหนแล้ว
กินกันกี่คนนะ โอ้ยร้อนขา
แล้วออกไปก็จะเป็นรถตู้รถแท็กซี่ตลาดแม่งก็เลย แก้วใหญ่
อยู่ที่เจ็ดสี่ที่พี่เจ็ดสิบเอ็ด
เดี๋ยวพี่เองนะ
สี่สิบ
น้ำหนักแปดสี่หกคน
เดี๋ยวถึงคิวพี่โอก็
สามสามโลครึ่ง สามโลครึ่งของใครคะ
อันนี้ค่ะ
นี่เจ็ดโลสาม
ครับผม
คิดรวมหรือคิดแยกคะเนี่ย